มุมลับในส่วนลึกที่ซ่อนเร้นของชาวราศีกันย์นะครับ เขาบอกมนุษย์เรานะฮะมีสามตัวตนนะครับในตัวคนเดียวคือคนแรกคือคนที่เราทำให้ทุกอื่นคนอื่นเห็นนะฮะคนที่สองคือคนที่คนใกล้ตัวเห็นนิสัยใจคอนะฮะคนนอกไม่เห็นแล้วคนที่สามคือ ตัวเองนะฮะมองตัวเองอย่างไรนะครับทีนี้เราก็จะมาดูนะฮะในเรื่องตัวเราเองนะฮะมองตัวเราเองอย่างไรนะครับเป็นส่วนลึกสุดนะฮะเพื่อนลองฟังดูนะฮะข้อแรกครับเขาบอกว่าคนราศีกันย์ครับเป็นคนที่ภายนอกดูเรียบร้อยนะฮะภายนอกดูนิ่งแต่ภายในมีโลกที่ ซับซ้อนมากนะฮะไม่ใช่ว่ามีโลกหลายใบนะฮะคือเป็นคนที่มี ความ จริง อยู่ในใจลึกๆเก็บอารมณ์เก็บอาการเก็บความรู้สึกดีมากๆนะฮะเป็นนักเก็บนะครับเก็บสะสม สะสมเรื่องราวต่างๆของคนนู้นคนนี้สะสมนะครับคำพูดการกระทำคือเป็นคนที่ใส่ใจในคนอื่นนะเพียงแต่ว่า ภายนอกอาจจะแสดงออกนะครับด้วยความเรียบง่ายจริงๆราศีกันย์เป็นคนที่เรียบง่ายนะครับไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อน ไม่ซับซ้อนคือไม่ได้แบบต้องไปหลอกลวงใครนะฮะคือคบหาด้วยความจริงใจ แต่ลึกๆภายใน มีโลกส่วนตัวของตัวเองนะฮะ อยากทำนู่นอยากทำนี่นะครับแล้วก็เก็บอาการเก่งนะฮะบางทีมีความทุกข์กังวลใจไม่สบายใจ ก็จะไม่แสดงออกทางสีหน้านะฮะฉะนั้นใครที่เห็นคนราศีกันย์มีความทุกข์วิตกกังวลหรือมีความเครียดหรือว่า แสดงออกระเบิดอะไรออกมานะฮะให้รู้ว่าเนี่ยเขาเก็บจนล้นแล้วนะฮะจริงๆมัน อยู่ข้างในมหาศาลนะครับไอ้ที่เห็นคือมันล้นออกมานะฮะเพราะลึกๆเป็นคนที่ไม่อยากให้ทำไม่อยากทำให้ใครไม่สบายใจ นะครับฉะนั้นก็เลยเป็นคนที่ ภายนอกดูเรียบร้อยนะฮะไม่ใช่เรียบร้อยแบบผ้าพับไว้นะฮะเพียงแต่ว่า ภายนอกดูไม่ค่อยมีความทุกข์สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าลึกๆภายในเก็บอารมณ์สูงนะครับข้อสองครับ หรือว่าชอบช่วยเหลือคนนะครับบอกเลยฮะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะฮะแต่ว่าไม่ชอบให้ใครรู้ว่าช่วย เหมือนกับเขาว่าปิดทองหลังพระนะฮะปิดทองหลังพระ ทำอะไรช่วยเหลือใครเต็มที่นะฮะแต่ไม่ค่อยอยากให้แสดงออกว่าเออเราเป็นคนทำนะครับคือไม่ค่อยเสนอตัวไม่ค่อยเสนอหน้าว่าฉันนี่แหละเป็นคนทำสิ่งนี้ฉันนี่แหละเป็นคนที่ แสดงในว่าจัดการสิ่งต่างๆเลยนะฮะเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครมาอวยยศนะหรือว่าไม่ต้องการให้ ใครมาชื่นชมนะครับมันอยากไหมก็อยากนะฮะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญคือสิ่งที่ตัวเองทำให้กับคนที่เรารักหรือคนที่ ได้รับการช่วยเหลือมากกว่านะฮะราศีกันย์ไปโฟกัสสิ่งที่ตัวเองทำ มากกว่าสิ่งที่ เขาสะท้อนย้อนสิ่งดีๆกลับมาให้เรานะฮะฉะนั้นก็เลยช่วยแล้วช่วยเลยช่วยแล้วจบช่วยแล้วไม่ต้องไปนึกถึงว่า เราจะได้อะไรกลับคืนมาหรือเปล่านะฮะเป็นคนแบบนี้ครับจริงๆเพื่อนราศีกันย์เป็นไหมฮะคือเวลาช่วยแล้วไม่ต้องการให้ เขามาดีกลับหรือเขามาช่วยเหลือกลับนะฮะ ช่วยเหลือใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน แต่ถ้ายืมตังค์เออนี่เรื่องนะฮะแต่ถ้าช่วยด้วยความเตรียมใจแล้วนะฮะ จะซื้อของให้ทำอะไรให้ก็ไม่ได้ต้องการให้อะไรกลับมาหรือไปช่วยเหลือเรื่องงานอะไรใครก็ไม่ได้ต้องการว่า เขาต้องชื่นชมเราเขาต้องดีกับเรากลับมานะไม่ฮะราศีกันย์ก็ช่วยเพราะจิตใจลึกๆอยากช่วยนะครับเออมีคนที่ทำอะไรที่ ค่อนข้างจะเอาความรู้สึกข้างในออกมานะฮะข้อต่อมาครับ เป็นคนแปลกอย่างนะฮะ ภายนอกบางทีดูเหมือนเป็นคนเย็นชานะ แต่ลึกๆเป็นคนที่อ่อนไหว โดยเฉพาะอ่อนไหวสั่นไหวในคำพูดเล็กๆนะครับไม่รู้ว่าราศีกันย์เนี่ยเขาเป็นคนที่จะจดจำเรื่องราวต่างๆ กับแต่ละคนได้ดีมากนะฮะ ใครพูดอะไรกับคนราศีกันย์ไว้นะครับบางทีคนพูดเนี่ยลืมไปแล้วนะครับ แต่ราศีกันย์จำนะฮะจำทุกเหตุการณ์จำทุกเรื่องราวนะฮะ จำได้มากจะบอกว่าคงไม่ได้ทุกเรื่องนะฮะแต่ว่าจำได้มากกว่าปกติจนตัวเองแบบยัง รู้สึกได้ว่าเออ เราเป็นคนที่เก็บรายละเอียดแล้วก็เป็นคนที่จดจำเรื่องต่างๆได้ดีนะไม่ใช่ต้องใจไม่ใช่ตั้งใจที่จำนะฮะ ความจำมันจำเองนะครับมันมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกประทับใจ มีความรู้สึกว่าเออสิ่งที่เขาพูดหรือสนทนากันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาคือกันเนี่ยต้องใส่ใจกับคนที่ตัวเองคุยหรือสนทนาด้วยนะฮะดังนั้นเมื่อใส่ใจมันก็จะมีความทรงจำหรือ memory ที่เข้ามาสู่ในจิตสำนึกดังนั้นพอ มีการคุยเรื่องอะไรต่างๆนานาเวลาผ่านไปนะฮะเดือนแล้วเดือนเล่าหรือเป็นปีนะฮะ คนที่คุยเขาลืมไปแล้วนะฮะว่าเคยพูดเคยสัญญาเคยรับปากอะไรไว้ การจำได้หมดนะฮะเคยพูดอะไรไว้เคยรับปากอะไรไว้ เคยทำอะไรไว้นะฮะเออเนี่ย เรียกแต่ว่าเป็นคนที่อ่อนไหวนะไม่ใช่ว่าทำสิ่งไม่ดีนะฮะถ้ายิ่งทำอะไรให้กันสิ่งดีๆนะ โอ้โห ราศีกันย์ดีเรียกว่าเอาตอบแทนคืนหลายเท่านะครับไม่ใช่ว่า ให้มาหนึ่งหน่วย การกลับไปหนึ่งหน่วยไม่ฮะบางทีกลับไปสามหน่วยห้าหน่วยสิบหน่วยนะครับคือดีมาดีไปฮะแล้วจดจำสิ่งดีๆที่คนทำอะไรให้ไปโอ้โหตลอดกาลนานมากนะฮะเป็นคนที่จดจำดีนะทีนี้ผมต้องบอกว่า ใครที่อยู่ราศีนะครับ ไม่ใช่ ผมจะเรียกว่าจริงๆนะเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เพื่อโชว์นะก็คือเป็นคนที่ทำงานเนี้ยบเออผมจะบอกว่าเป็นคนที่ทำงานเนี้ยบทำงานละเอียดนะครับ หนึ่งในราศีที่ทำงานละเอียดแล้วก็ทำงานได้ดีนะฮะทำงานได้ใส่ใจในเรื่องการงานที่สุดนะฮะ เขาไม่ใช่ทำเพื่อเอาหน้าหรือไม่ได้ทำให้งานมันเรียบร้อยเพราะต้องการความสมบูรณ์แบบแต่ว่าทำรู้สึกภูมิใจทำรู้สึกว่า สิ่งที่ออกจากงานหรือฝีมือเรานะฮะไปสู่คนต่างๆมันต้องดีมันต้องมีความเนียบมันต้องมีความเรียบร้อยนะฮะอ่าก็คือทำทุกสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะที่จะมอบให้กับ คนที่เขารับ หรือว่าคนที่เขารักอ่าก็ได้นะฮะเรียกว่าเป็นคนที่มี ความละเอียดนะฮะผมเลยเห็นหลายคนที่อยู่ในราศีนี้แล้วมีตำแหน่งเป็น เลขานะฮะเป็นผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษานะครับ เป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก่งนะฮะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเวลาพูดเวลาคุยเวลาสนทนาเวลาประชุมเวลาทำงาน เวลาสั่งงานหรือว่ารับงาน กันจะจดจำเรื่องราวต่างๆได้แม่นยำนะครับ แล้วเรียงระดับได้ดีจนบางทีหัวหน้าแบบยังชื่นชมเลยนะว่าจำเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ยหรือเพื่อนฝูงหรือแฟน ยังงงเลยเออเป็นจำเรื่องราวได้แบบละเอียดอย่างก็เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยนะแต่การพูดซะแบบ โอ้โหเห็นภาพในตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยฮะคือเป็นคนที่ละเอียดนะฮะและเป็นคนที่ทำงานเนียบที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ มันอาจจะไม่ดีที่สุดในสายตาคนอื่นแต่ว่าเนียบที่สุดในความรู้สึกของตัวเองนะฮะซึ่งมันมีความละเอียดจริงๆนะครับในผลงานที่ราศีกันย์ส่งงานให้ใครนะฮะเป็นคนที่เลยถูกใช้บ่อยไงอ่า บางทีคนก็รำคาญกันนะอันนี้ก็ต้องบอกนะฮะว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดจนคนทำงานร่วมด้วยอึดอัดนะครับอืมมันก็มีแบบนี้นะ แต่คงไม่ใช่ทุกคนนะฮะแต่ถ้าใครที่เป็นคนละเอียดจริงๆมาเจอกันก็จะเข้าขากันเลย ใครที่เป็นคนที่คิดซับซ้อนหรือว่าความคิดในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันและกันอะไรเนี่ยโอ้โหก็จะประทับใจนะฮะเพราะราศีกันย์เป็นราศีเป็นแม่พระผู้ให้นะครับอีกอย่างนะฮะราศีกันย์เนี่ย บางครั้งบางเวลานะฮะยิ่งเงียบคือยิ่งคิดนะครับ ยิ่งคิดจะยิ่งเข้าใจโลกมากขึ้นหมายถึงได้ไหมฮะหมายถึง บางทีราศีกันย์เนี่ยเงียบหรือบางทีอยู่เฉยๆนะฮะ ไม่ได้ นิ่งเฉยเพราะหยิ่งเออว่าไปคนราศีกันย์อีกชื่อหนึ่งนะฮะคนที่เขาไม่รู้จักเขาจะคิดว่าเราหยิ่งทำหน้าหยิ่งนะฮะไม่ใช่บางทีนั่งคิดอะไรลอยๆขึ้นเพื่อนเป็นไหม นั่งคิดอะไรลอยๆแต่หน้าตาบางทีดูหยิ่งนะฮะจริงๆไม่หยิ่งเลยนะครับเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่คนดีมากด้วยนะเออถ้าได้รู้จักกัน หรือมีเป็นมิตรต่อราศีกันย์นะฮะราศีกันย์จะเอาใจใส่มากๆนะฮะเมื่อไหร่ที่ใครสักคนหนึ่งเรียกว่ามีความเป็นเพื่อนนะครับมีความเป็นมิตรของกับคนราศีกันย์ครับ ก็จะมีการเอาใจใส่มากๆอ่าก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งในคนในครอบครัวของเขาเลยนะฮะฉะนั้น การที่เงียบไม่ใช่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรเพียงแต่ว่าเขากำลังคิด หรืออย่างหนึ่งนะฮะบางทีเวลามีการสนทนาหรือต่อว่าอะไรกันหรือว่าทะเลาะกันกับแฟนนะฮะบางทีการเลือกที่จะเงียบนะ ไม่ใช่เงียบ เพราะยอมนะฮะเพียงแต่ว่าไม่อยากที่จะพูดเพื่อทำร้ายใจ หรือทำร้ายความสัมพันธ์ของความรักระหว่างเราสองคนนะฮะเขามองไปไกลนู่นเลยนะครับเขาไม่ได้มองว่าเงียบเพราะว่าฉันเถียงไม่ขึ้นฉันยอมแพ้แล้วไม่ฮะ ราศีกันย์อย่าให้ตั้งใจเถียงนะ โอ้โห หัวชนฝานะฮะคือไม่ยอมเลยนะครับไปเรื่อยนะฮะเนี่ยอย่าให้เถียงแต่ถ้าเงียบเขาคือเขาเคารพในความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับระหว่างกันและกันนะครับถือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงนะ คือไม่เลือกที่จะใช้การระเบิดหรือว่าการใช้คำพูดที่เสียดแทงนะฮะข้อต่อมาครับผมเรียกว่าเป็นคนที่ไม่แสดงความอ่อนแอนะฮะจริงๆราศีกันย์เนี่ยมีเป็นราศีที่มีความเป็นผู้หญิง ในระดับนะฮะผู้หญิงก็คือ อ่าเป็นคนละเอียดละออนะครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นก่อนนะฮะมีความเป็นแม่เออผมเรียกว่าความเป็นแม่นะฮะราศีราศีกันย์เป็นราศีผู้หญิงพรหมจรรย์นะฮะแต่ว่าความมีความเป็นแม่เป็นยังไง ทำไมพรหมจรรย์และเกี่ยวข้องกับความเป็นแม่นั่นหมายถึงบุคลิกนะครับ ของเขาว่าผู้หญิงพรหมจรรย์คือราศีกันย์นะฮะเป็นคนที่ ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะถ้าต้องเสี่ยงอะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยชอบเสี่ยงนะครับด้วยความเป็นแม่อย่างนึงฮะคือเป็นราศีที่ ให้ก่อนนะครับหรือแม้แต่ตัวเองกำลังแย่ ตัวเองกำลังเหนื่อยตัวเองกำลังท้อตัวเองกำลังล้า ก็จะไม่แสดงว่าเออเรากำลังเจ็บเรากำลังแย่หรือถ้าคนอื่นเห็นว่ากำลังเหนื่อยหรือว่ากำลัง เจอปัญหาจริงๆนะครับ สิ่งที่เห็นนะมันแค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีกันย์เขาเก็บอารมณ์เก็บอาการเก็บทุกๆอย่างไปอย่างดีนะฮะ ไม่อยากให้คู่สนทนาเขารู้สึกห่วง หรือถ้าสู้อยู่กับแฟนก็ไม่อยากให้แฟนห่วง บางทีก็เลยแบบไม่ได้พูดอะไรนักนะครับแท้จริงเจออะไรมาหนักหน่วง ฉะนั้นคนที่อยู่ข้างๆราศีกันย์นะฮะอะไรเห็นราศีกันย์เหนื่อยทุกข์ท้อท้าท้อล้าหรือก็เรียกว่ากำลังแย่นะฮะนี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาแสดงออกมานะฮะเขาจะเก็บอารมณ์เก็บอาการดีมาก ไม่อยากให้ใครทุกข์ตามไม่อยากให้ใคร รู้สึกไม่ดีแล้วไม่อยากให้ใครมาเหนื่อยกับตัวเองนะครับ มันก็ดีนะแต่ว่ามันก็เป็น เดอะแบก นะฮะคือไม่ว่าเป็นราศีหนึ่งในราศี เดอะแบก นะฮะก็เลยมาครับ เรียกว่า รักใครยากรักใครช้าเหมือนมันถึงเป็นหนึ่งในราศีพรหมจรรย์แต่ไม่ใช่ เนี่ยเพื่อนอายุ สิบเก้า แต่งงานแล้วนะครับไม่เกี่ยวนะฮะเพียงแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดของคนราศีกันย์ผมเรียกว่าทั้งหมดนะฮะไม่ใช่หน่วยใดหน่วยหนึ่งหรือคนคนเดียวนะฮะ ถ้ารักใครนะฮะจะรักช้ากว่าจะพิจารณาได้นานแต่รักแล้วจะใส่ใจในทุกๆมุมเล็กๆทุกๆรายละเอียดนะครับ เมื่อไหร่ที่เขากับตัวเรานะฮะคือถ้าสมมติว่าตัวเราราศีอะไรก็ตามนะฮะแล้วเราเจอคนราศีกันย์เป็นแฟนนะฮะหรือว่าเราจีบไปจีบมารู้สึกว่าเขาไว้วางใจจนกลายเป็นเขายอมให้เราเป็นแฟนคนราศีกันย์นะฮะ คือคุณรู้ไหมว่าชาวกันย์เนี่ย เขาจดจำเรื่องต่างๆเก็บรายละเอียดต่างๆนะฮะของคู่คู่รักของเขาได้ดี เขาจำได้ว่าคุณชอบ เครื่องดื่มอะไรถ้ากาแฟกาแฟรสอะไร อ่าลาเต้ลาเต้ใส่นมแค่ไหนหรือจะเป็นเอสเปรสโซ่นะฮะอเมริกาโน่อะไรก็ตามนะครับคือเขาจะจำรายละเอียดทุกอย่างนะฮะชอบสีอะไรฟังเพลงแนวไหนนะครับเก็บรายละเอียดหมดนะฮะบางทีจนเรางงเออเราใส่เสื้อผ้าอะไรทั่วไปนะฮะไปเจอกันแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งคืออยู่เขาก็วิเคราะห์ได้ว่าจริงๆคุณเป็นยังไงนะฮะเสื้อผ้าเออรองเท้าวันนี้เปลี่ยนรองเท้ามาหรือ อะไรเงี้ยอยู่เปลี่ยนนาฬิกามาคือเก็บรายละเอียดหมดนะฮะแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เจอกันนะครับเก็บเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก่งมากนะฮะคือเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเราเป็นคู่เป็นแฟนกันแล้วเขาจะใส่ใจในรายละเอียดแบบที่สุดเลยนะครับมุมเล็กมุมน้อยนะครับชอบดูหนังแนวไหนชอบฟังเพลงแนวไหนกินอาหารอะไรแนวไหนร้านไหนที่ชอบ พอไปร้านต้องสั่งเมนูอะไรโอ้โห เนี่ยมันเหมือนเป็นแม่บ้านนะครับนี่ที่คอยเก็บรายละเอียดให้พ่อบ้านขนาดนี้เลยนะฮะอีกอย่างครับเราเป็นคนที่ เมื่อไหร่ที่เกิดอาการ แบบบางทีชีวิตคู่มันก็มีบ้างเนาะหรือชีวิตในความสัมพันธ์นะฮะบางช่วงเวลามันก็มีรู้สึกเหมือนหมดใจนะฮะ แต่อาจจะเป็นแค่หมดแรง ที่จะอธิบายนะฮะ คนราศีกันย์รักแล้วรักเลยนะครับ ถ้าไม่ได้หักหาญน้ำใจกันแบบ แบบที่สุดหรือเปรี้ยงปร้างนะฮะ เขาจะทนอยู่กับเราหรือพยายามอยู่กับเรา หรือพยายามคิดด้านบวกที่จะอยู่กับเรานะครับ ให้นานที่สุดนะฮะถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่เลวร้ายมากนะ ราศีกันย์ก็จะมีคำปลอบใจตัวเองเยอะนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะดูเงียบ ดูเหมือนกับ หมดใจนะฮะแท้จริงบางทีเขา ไม่ค่อยอยากจะอธิบายนะฮะเขาเหนื่อยนะครับฉะนั้นเห็นว่าคือทำท่าหมดใจเขาคงไม่รักเราแล้วมั้งเราเป็นคนงี่เง่าการเขาคงจะหมดอารมณ์หมดอาการหรือเปล่านะครับไม่ฮะการเขาอยู่กับเราได้นะฮะเขาอยู่กับความงี่เง่าของใครสักคนหนึ่งหรืออยู่กับความงี่เง่าของเราได้นะฮะถ้าไม่แบบเลวร้ายมากเกิน แล้วก็จะมีคำปลอบใจของตัวเองนะฮะคือบอกว่ารักแล้วรักเลยนะครับฉะนั้นถ้าเราเห็นอาการที่เขารู้สึกว่าไม่ค่อยดีกับเราหรือว่าอาการที่เขาเหมือนกับความรักจืดจางนะฮะแท้จริงมันอาจจะแค่เขาเหนื่อย นะครับเขาขอพักอารมณ์พักใจพักสมองนะฮะอย่าไปเซาซีนะ จะให้กำลังใจจะอะไรก็ไม่เป็นไรนะฮะเขาจะพูดไม่พูดไม่เป็นไรนั้นถ้าจะคุยจะง้อคือไม่ต้องเซาซีนะฮะ เดี๋ยวสักพักนะฮะเดี๋ยวเขาพักผ่อนสมองโล่งเดี๋ยวเขากลับมาเองนะครับเดี๋ยวเขากลับมาคุยเองนะฮะนี่คือทั้งแปดข้อนะฮะใน นิสัยเบื้องลึกนะฮะสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของคนราศีกันย์นะครับ ถือว่าเป็นคนที่คบได้ดีนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ มีความเอาใจใส่ คนที่อยู่รอบข้างมากๆนะครับ เมื่อได้สนิทหรือไม่ได้ใกล้ชิด จะรู้สิ่งดีๆนะฮะในความงดงามในความเมตตานะครับแล้วก็ในความอดทนสูงมาก ที่จะอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะทำไม่ดีกับกันมากน้อยแค่ไหนเขาการจะทน หามุมที่ดีที่สุดของคู่หรือแฟน แล้วอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับ ใครอยู่ราศีกันย์นะหรือใครที่เป็นแฟนราศีกันย์ก็ดูแลใจใส่เขาเยอะหน่อยนะโอเคครับ เดี๋ยวมีราศีอื่นอีกนะฮะโชคดีครับสวัสดีครับ